สมโภชพระนางมารีย์รับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ข้อคิดสำหรับพิธีบูชาขอบพระคุณ วันนี้เราฉลองพระนางมารีย์รับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ของพระศาสนาจักรในประเทศไทยของเรา แม้พระทรงปล่อยให้พระเจ้าทรงยกพระนางฉันใด ก็ขอให้พระเจ้าทรงรกทรงยกเราในยามที่เรามีความยากลำบากในชีวิตฉันนั้น
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
พระนางมารีย์ทรงรีบออกเดินทางไปยังเมืองหนึ่งในแถบภูเขาแคว้นยูเดีย พระนางเสด็จเข้าไปในบ้านของเศคาริยาและทรงทักทายนางเอลิซาเบธ เมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของพระนางมารีย์ บุตรในครรภ์ก็ดิ้น นางเอลิซาเบธได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม ร้องเสียงดังว่า เธอได้รับพระพรยิ่งกว่าหญิงใดๆ และลูกของเธอก็ได้รับพระพรด้วย ทำไมหนอพระมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงเสด็จมาเยี่ยมข้าพเจ้า เมื่อท่านได้ยินคำทักทายของเธอ ลูกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความยินดี เธอเป็นสุขที่เชื่อว่า พระวาจาที่พระเจ้าตรัสแก่เธอไว้จะเป็นจริง พระนางมารีย์ตรัสว่า วิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทอดพระเนตรผู้รับใช้ต่ำต้อยของพระองค์ ตั้งแต่นี้ไปชนทุกสมัยจะกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นสุข พระผู้ทรงสรรพานุภาพทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่สำหรับข้าพเจ้า พระนามของพระองค์ศักดิ์สิทธิ์ พระกรุณาต่อผู้ยำเกรงพระองค์แผ่ไปตลอดทุกยุคทุกสมัย พระองค์ทรงยกพระกรแสดงพระอานุภาพ ทรงขับไล่ผู้มีใจมักใหญ่ใฝ่สูงให้กระจัดกระจายไป ทรงคว่ำผู้ทรงอำนาจจากบัลลังก์ และทรงยกย่องผู้ต่ำต้อยให้สูงขึ้น พระองค์ประทานสิ่งดีทั้งหลายแก่ผู้อดอยาก ทรงส่งเศรษฐีให้กลับไปมือเปล่า พระองค์ทรงช่วยเหลืออิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ โดยทรงพระกรุณา โดยทรงระลึกถึงพระกรุณา ดังที่ทรงสัญญาไว้แก่บรรพบุรุษของเรา แก่อับราฮัมและบุตรหลานตลอดไป พระนางมารีย์ประทับอยู่กับนางเอลิซาเบธประมาณสามเดือนจึงเสด็จกลับ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญ
พี่น้องที่รัก เมื่อเด็กเล็กๆสะดุดล้มแล้วก็เจ็บที่นิ้วมือ เขามักจะร้องไห้แล้วก็รีบวิ่งไปหาแม่ สิ่งที่แม่ทั่วไปมักจะทำก็คือ จูบหรือว่าเป่าลมเหนือนิ้วที่เจ็บนั้น เพื่อปลอบปลอบใจเขา แล้วเด็กคนนั้นก็จะรู้สึกดีขึ้น เด็กๆรู้ดีว่าแม่รักพวกเขา และก็เสียสละมากมายเพื่อพวกเขา ในฐานะคาทอลิกคนหนึ่ง เราแต่ละคนถือว่าพระนางมารีย์เป็นแม่ผู้สถิตในสวรรค์ของเรา แม่ผู้รักเราอย่างใหญ่หลวง แม่ผู้เฝ้าดูแลเอาใจใส่ และก็ปกป้องคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลา พระนางทรงเป็นแม่ผู้ซึ่งเราสามารถบอกเล่าความสุขและก็ความทุกข์ใจได้ เพราะคิดว่าหลายคนคงจำคำพูดของพระเยซูเจ้าก่อนที่พระองค์จะทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนได้ดี พระองค์ตรัสกับพระนางมารีย์ที่ยืนอยู่ที่เชิงกางเขนว่า แม่ นี่คือลูกของแม่ แล้วตรัสกับนักบุญยอห์นที่ยืนอยู่ใกล้ๆนั้นว่า นี่คือแม่ของท่าน พระศาสนจักรของเรามองเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ ในเชิงสัญลักษณ์ โดยอธิบายว่านักบุญยอห์นคือตัวแทนของเราทุกคน ผู้ซึ่งเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า พร้อมกับชี้ให้เราเห็นด้วยว่าบนไม้กางเขนนี้เอง พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงมอบพระมารดาของพระองค์ให้เป็นมารดาหรือว่าแม่ของเรา นักบุญเทเรซาแห่งลีเซีย เป็นคนหนึ่งที่ถือว่าพระนางมารีย์เป็นแม่ของท่านอีกคนหนึ่ง ท่านได้สูญเสียแม่ก่อนที่ท่านจะอายุครบสิบปีสุดซ้ำไป ต่อมาท่านก็ได้ป่วยหนัก แต่ก็ได้หายจากโรคร้ายอย่างน่าอัศจรรย์ ผ่านทางคำเสนอวิงวอนของพระนางมารี ท่านตระหนักดีว่า ตนเอง ไม่ต่างจากเด็กตัวเล็กๆในอ้อมแขนของพระนาง ก็เหมือนกับที่พระเยซูเจ้าทรงพบการปกป้องคุ้มครอง ในอ้อมแขนของพระนางมารี นักบุญเทเรซาก็ได้พบเช่นเดียวกัน แน่นอนก็คิดว่าไม่เพียงแค่นักบุญเทเรซาเท่านั้น แต่คริสตชนทั่วโลกก็มีประสบการณ์ เช่นเดียวกัน ประสบการณ์เดียวกัน และก็ดังที่พวกเราทราบดีพระศาสนจักรในประเทศไทยของเรา ถือว่าพระนางมารีพรหมจารี เป็นองค์อุปถัมภ์ พระศาสนจักร ในประเทศไทยของเรา และก็สิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่า ในประเทศของในประเทศไทยของเรา หกในสิบอาสนวิหารประจำสังฆมณฑล มอบให้พระนางมารีเป็นองค์อุปถัมภ์ รวมทั้งสังฆมณฑลอุดรธานีของเราด้วย เพราะฉะนั้นวันสมโภชพระนางมารี รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ จึงเป็นวันที่น่าชื่นชมยินดีวันหนึ่งสำหรับเราทุกคน เป็นวันที่เราเฉลิมฉลองสิทธิพิเศษที่พระเจ้าประทานแด่แม่แห่งสวรรค์ของเราทุกคน ความจริงประการหนึ่งที่เราทุกคนต้องยอมรับก็คือ ในฐานะมนุษย์เนี่ย เรามีความโน้มเอียงในทางบาปด้วยกันทั้งนั้น หลายครั้งเราไม่ยอมปล่อยให้พระเจ้า ควบคุมชีวิตของเรา หรือไม่ยอมสยบต่อ อำนาจของพระองค์ บางครั้งเรายืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ราวกับว่าเราเป็นเทพเจ้าอีกองค์หนึ่ง หัวใจทุกห้องของเราเต็มไปด้วยตัวเราเอง จนไม่มีที่ว่างสำหรับพระองค์ เราไม่เปิดโอกาสให้พระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา เพื่อช่วยเหลือและก็ทำงานผ่านทางตัวเรา พูดง่ายๆก็คือ เราไม่ได้มอบชีวิตทั้งครบ ไว้ในความรักและก็พระเมตตาของพระองค์ บางคน ให้ตนเองแด่พระองค์ แบบครึ่งครึ่งกลางๆเท่านั้นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องไม่ลืมก็คือว่าเพื่อคบกับพระเจ้าในเมืองสวรรค์ เราต้องยอมมอบตนทั้งครบแด่พระองค์เสียก่อน นั่นก็คือ เราต้องปล่อยให้พระองค์เป็นเจ้าชีวิตของเราและยอมรับว่าเราเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งเป็นสิ่งสร้างและก็ผู้รับใช้ที่ต่ำต้อยของพระองค์เท่านั้นเอง เพราะคิดว่าความยิ่งใหญ่ของพระนางมารี หรือว่าแม่พระของเราเนี่ยอยู่ในความจริงที่ว่า พระนาง ทรงสุภาพถ่อมตน เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า และก็มอบตนเองทั้งครบแด่พระองค์ คำตอบของพระนางที่ให้ แก่ทูตสวรรค์ ซึ่งมาแจ้งให้พระนางทราบว่าพระนางจะเป็นพระมารดาของพระบุตรของพระเจ้า เป็นถ้อยคำที่เราแต่ละคนเนี่ย ในฐานะลูกของพระนางต้องรำพึงไตร่ตรองเป็นพิเศษ พระนางตรัสว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด การมอบตนเองทั้งครบแด่พระเจ้า เราต้องเข้าใจว่าเป็นกระบวนการต่อเนื่อง ไม่มีวันสิ้นสุด จนกระทั่งถึงวันที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป ก็คิดว่าเราสามารถเห็นตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างชัดเจน ในชีวิตของพระนางมารี หลายคนคงจำได้เมื่อพระนาง และก็นักบุญโยเซฟ พาพระกุมาร ไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อถวายแด่พระเจ้าในพระวิหาร ซิเมโอนได้กล่าวกับพระนางว่า ส่วนท่านดาบจะแทงทะลุจิตใจของท่าน พระนางมารีต้องยอมรับความจริง ที่ว่า เมื่อพระนางตอบรับพระประสงค์ของพระเจ้าและก็มอบตนเองทั้งครบแด่พระองค์แล้ว ความทุกข์ยิ่งใหญ่ จะโหมกระหน่ำลงมายังพระนาง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และก็นับวันยิ่งมากขึ้นอีกด้วย อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงมีพระชนมายุสิบสองพรรษา พระนางและก็นักบุญโยเซฟเข้าใจผิด เกี่ยวกับการหายตัวไปสามวันของพระองค์ และก็อีกครั้งหนึ่งพระนางได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการมอบตนทั้งครบแด่พระเจ้าเมื่อพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงบอกพระนางกับนักบุญโยเซฟว่า พ่อกับแม่ตามหาลูกทำไม พ่อแม่ไม่รู้หรือว่าลูกต้องอยู่ในบ้านของพระบิดาของลูก นั่นคือพระองค์ต้องทำภารกิจของพระบิดาของพระองค์ ความสัมพันธ์ของพระองค์ที่ทรงมีกับพระเจ้านั้นอยู่เหนือความสัมพันธ์กับครอบครัวมนุษย์ของพระองค์ และก็พระนางมารีต้องเข้าใจความจริงข้อนี้ เพราะพระนางมารีได้มอบตนเองทั้งครบและก็อย่างสิ้นเชิงแด่พระเจ้านี้เอง พระเจ้าจึงประทานเกียรติสูงส่งแด่พระนาง การปฏิสนธินิรมน และก็การเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยพระหฤทัยถือได้ว่าเป็นสิทธิพิเศษ ที่ส่งผลให้พระนางได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและก็วิญญาณ พระศาสนาจักรของพวกเราเชื่อเรื่องนี้ มานานแล้วก่อนที่สมเด็จพระสันตะปาปาปีโอที่สิบสอง จะประกาศความจริงอันนี้เป็นข้อความเชื่อในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เสียอีก พี่น้องที่รัก พ่อคิดว่า วิธีทางหนึ่ง ที่จะช่วยเราให้สามารถมอบตนเองทั้งครบแด่พระเจ้า เหมือนกับพระนางมารีย์ คือ การสวดสายประคำทุกวัน การสวดสายประคำช่วยเราให้ใกล้ชิดกับพระเจ้านับวันยิ่งมากขึ้น เมื่อเราสวดสายประคำ เราไม่เพียงสวดบทอธิษฐานภาวนาต่างๆเท่านั้น อย่างเช่นบทข้าแต่พระบิดาบทวันทามาริยาหรือว่าพระสิริรุ่งโรจน์ แต่เรากำลังรำพึงพระวาจาของพระเจ้า ควบคู่ไปด้วย แน่นอนการสวดบทอธิษฐานภาวนาต่างๆเหล่านั้น ช่วยทำให้จิตใจของเราสงบ และก็จดจ่ออยู่กับพระเจ้าและก็พระนางมารีแม่แห่งสวรรค์ของเรา และก็ขณะที่เราสวดสายประคำ พี่น้องทราบไหมว่าเรากำลังรำพึงไตร่ตรองเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ถึงสิบห้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของพระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง และก็ไม่รู้ว่าจะอธิษฐานภาวะภาวนาอย่างไรเนี่ย การสวดสายประคำ เป็นวิธีทางหนึ่งที่จะช่วยเราให้รักษาสายสัมพันธ์กับแม่ผู้สถิตในสวรรค์ของเราได้เป็นอย่างดี พ่อคิดว่าถ้าเราทำเช่นนี้ได้นะ เราจะสามารถร่วมเป็นหนึ่ง ในความรู้สึก ของพระนางมารีแม่ของเราที่ได้ถ่ายทอดในพระวรสารในวันนี้ที่ว่า วิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทอดพระเนตรผู้รับใช้ที่ต่ำต้อยของพระองค์ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน